โอ้ย จะแม่นสบายเนาะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วก็ได้ นอนขาขึ้นห้างเล่นโทรศัพท์เสย
เอ้า อ้ายเป่าจะมาแต่เหิง
โอ้ย มาหว่างยานี่ล่ะ อีแม่อยู่อยู่บ่
หว่างยากะจ่มให้ข่อยอยู่นี่ล่ะ ไปทางใดล่ะวุ
เอ้า แม่นเฮ็ดอีหยังล่ะ ลาวคือจ่มให้
โอ้ย ว่าข่อยใช้เงินเปลือง ให้ไปเท่าใดกะเบิด ใช้เงินบ่ฮู้จักคิด ใช้เงินจั่งซี้มันก็ทุกข์ตายแหละเนาะนางน้อย สิให้กูหามาแต่ไสมาให้มึงใช้คักแท้ ลาวว่า
เออ มันก็สิแม่นความลาวหั่นล่ะ
เอ้า
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อย เรียนก็ทันได้จบ งานการก็บ่มีเฮ็ด ใช้เงินก็ฮู้จักประหยัด ฮู้จักคิดแหน่แม่เว้ย สิซื้ออีหยังก็ต้องคิดให้มันดี บ่แม่นว่าอยากได้หยังก็เอาโลดเด้
เอ้า
เบิ่งว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้บ่ มันสำคัญต่อเจ้าของบ่ จั่งซื้อหั่นตั๊ว โอ้ย คันสิใช้ฟุ่มเฟือยบัดนี้ผู้หามันก็ตายแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งพัสดุเนี่ย ขี่กายหน้าเฮือนนั่นซุมื้อซุมื้อเอาโลด แปนเบิดละเดิ่นเฮือนมึงหั่น
โอ้ย จะแม่นเว้าคือแม่ข่อยเนาะ
แต่กี้อ้ายก็คือโตหั่นล่ะ
บ่
เออ เงินเดือนออกมาก็ใช้เบิด มื้อละ 600-700 มันสิค่ำอยู่บ่แต่ละมื้อหั่น
โอ้
ซุมื้อนี้อ้ายก็ยังปรับเปลี่ยนนิสัยเจ้าของเลย ใช้มื้อละ 50 บาทหนึ่ง ไปเฮ็ดงานนี่ก็ห่อข้าวไปกินพร้อม ตำแจ่วลวกผักแล้วก็แล้ว
โอ้ เจ้าก็ฮู้จักประหยัดเนาะ
บ่แล้ว มันเหลือส่ำนี้แหม
ดีตั๊วล่ะ ว้า มันเหลือส่ำนี้
เออ
เว้ย
เงินเดือนออกใหม่ๆนี่ โอ้ย แฮงคัก อยากกินหยังบาดนี่ ซูชิบ่ บุฟเฟ่ต์ติ หมูกระทะ เนื้อยอก เนื้อย่าง โอ้ย
เป็นการให้รางวัลชีวิตเจ้าของในช่วงต้นเดือน
พอตกปลายเดือนมา เฮาต้องมาคิดใหม่เด้บาดนี้ เฮ็ดจั่งใดกูจั่งสิบ่อดตายจนฮอดต้นเดือน กูก็ต้องใช้มื้อละ 50 บาทเท่านั้น แม่นบ่ซั่นมึงว่า
โอ้ย แล้วว่าแม่นประหยัด พอปานกันกับข่อยละเจ้าหั่น ปานนั้นละสอนเฮาอย่างดี ต้องฮู้จักใช้เงินจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ้ย
เอ้า กูก็ยกตัวอย่างให้มึงเบิ่ง มึงก็อย่ามาเฮ็ดคือกูแม่ล่ะ
เฮ้ย